พี่นวลศรีวิเชียรนะครับเป็นที่ปรึกษา มีอะไรก็โทรตามนะได้ข่าวว่าทุกวันนี้ดูแลหมู่หกดีอยู่นะใครมีอะไรก็โทรตามได้นะครับนะ ระดับต่อไปนะครับกรรมการเวลาผมกล่าวชื่อแล้วมายืนข้างผมเลยเนาะนะครับ ผมครับนาวาเอกคามินมาแก้ว รับหน้าที่เป็นประธานชมรมครับสวัสดีครับ รองประธานมีสองท่านด้วยกันครับนาวาโทสมคิดนาจักรครับเป็นรองประธาน อาเชิญครับเชิญยืน แล้วก็ ผมจะเรียกแต่ชื่อเก่าตลอดเลยนะอาจารย์ทัชกรเมฆใจดีครับขออนุญาตเรียนเชิญเรียนอาจารย์สามารถเป็นรองประธานนะครับ อาเย็นก่อนครับดีก่อนเนาะฝ่ายเลขาธิการอาเลขานุการนะครับนางสาวอารมณ์ลังคารัศมีนะครับเลขานุการนะครับ ผู้ช่วยเลขานุการนางนายนาแสงสมบัติ ฝ่ายละยิกเฮรัญยิกนะครับนางสาวณัฐสาพวงแก้ว ผู้ช่วยเฮรัญยิกครับนางชยาภาสุวรรณเพ็ญนะครับเชิญครับเชิญ ฝ่ายประชาสัมพันธ์คุณบุญส่งบุญนิดนะครับคุณบุญส่งบุญนิด คุณดาลินเมฆใจดี ชื่อใหม่เหมือนกัน <laughs> ฝ่ายทะเบียนนะครับคุณภกาพันธ์ศรีแสน เชิญเลยครับเชิญมาข้างหน้าเลยครับให้คนรู้จักนะ คุณกนกพรอุมา เชิญเลยครับเชิญ คุณนฤมลขำโพคา เชิญเลยครับมาให้ให้ ให้พี่ป้านอารู้จักหน่อยเนาะจะได้รู้ว่าเราจะใช้งานจะใช้ใคร ฝ่ายศาสนพิธีนาวาโทวิเชียรแสงนินนะครับ ผู้ช่วยศาสนพิธีเรือโทวิเศษใบบุญครับไปเชิญครับ นี่ก็ไปเจอกันที่วัดบ่อยๆฝ่ายโภชนาการคุณทิพวรรณมาแก้ว คุณจิตราพรเขียวพอ ฝ่ายปฏิคมนะครับเรือตรีมนัสคงจันทร์ ถ่ายรูปอยู่ผู้ช่วยกับคุณชัยรัตน์มุ่งหาแก้ว ครับเชิญครับเชิญ ฝ่ายบันทึกภาพครับนาวาโทปรีชาอยู่ดี คุณลัดแต้มพุษา เงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท คุณชนทิชาอัตโนและน้องค่ายเจตสนับสนุนเงิน ห้าพัน บาท ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับสนับสนุนคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในงานชมรมยกให้ชมรมเลยนะครับใช้งานชมรมตลอดไปหนึ่งเครื่องในวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามสนับสนุนทำป้ายไวนิลแต่ป้ายที่เราเห็นสวยๆเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณพกาพันธ์ศรีแสนสนับสนุนขนมจีบห้าร้อยลูก นาวาตรีฉลองศรีนวกุลสนับสนุน ขาตั้งธงชาติและก็ขาตั้งพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ คุณสายสุนีขาวผ่องสนับสนุนมะเขือสำหรับทำ แกงเขียวหวาน วันนี้ เดี๋ยวเราจะกินเขาให้หมดบ้านเลย <laughs> คุณสัมพันธ์ไหมสีขาวสนับสนุนเงิน หนึ่งพัน บาท ใครรู้จักไหมสัมพันธ์ไหมสีขาวคือใคร อาโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย ไหนอยู่ไหนอ่ะ อ๋อกลับไปแล้วเขาเปิดร้านไหม ไหมสปอร์ตขายเสื้อผ้ากิโลสิบ เนาะเวลาเราไปแล้วก็บอกมาจากชมรมนี้ นะจากร้อยบาทกลายเป็นร้อยยี่สิบ <laughs> แล้วก็คุณประภาวันมนูนธรรมพรนะครับสนับสนุนผัดหมี่นะครับตบมือ ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆอ๋อจะมีอีกละ อ่ะนาวาเอกชัยพลนามวงศ์ อ่าเป็นวันเกิดของ วันเกิดสุภาพรนี่ ใช่ไหมอ่าสนับสนุนชมรม ห้าพัน บาทเอาตบมือ อ่า เออพอดีอ่ะยืนยืนขึ้นหน่อยยืนขึ้นหน่อยอ่า ครับอันนี้เมียเพื่อนผมเอง <laughs> สบายแล้วอาทิตย์หน้ามีคนเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุแล้ว เนาะ คุณนภาจันนิมิครับสนับสนุนเค้กกล้วยหอมหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น คุณอารมณ์ลังคสสมีเลขาของเราเนี่ยแหละครับสนับสนุนเงิน หนึ่งพัน บาท คุณสุพินหมู่บ้านพบโชคสนับสนุนขนมจีนน้ำยา ครับก็ต้องกินให้หมดใช่ไหมกินไม่หมดใส่ถุงกลับบ้าน นะครับ พี่ปันมีอะไรพูดหน่อยไหม ครูครูมีอะไรพูดหน่อยครับ ครับก็ พักห้านาที ดีไหมเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อจากนี้เลยเนาะยาวเหยียดไม่หยุดเลยเนาะ